ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกอย่างทุกคนมีทุกหมดมีทุกมากหรือน้อยเท่านั้นพระศาสดาเห็นเลยว่าขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยไม่มีเลยสำหรับปุถุชนในโลกเนี่ยเว้นอาลาหาันขีณาศพเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิต เรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลหมหายใจเข้าออกเนี่ยนะยมว่ามีไหมสักครั้งหนึ่งที่ไม่มีสักขณะจิตที่ไม่คิดอกุศลหาไม่ได้เลยนะนั่งสิบครั้งก็มีสิบครั้งนะนั่งร้อยครั้งก็มีร้อยครั้งใครสามารถที่ไม่คิดอกุศลได้เลยแม้ เท่าปลายขนทรายที่เข้าไปสัมผัสพระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ในส่วนที่สุดไม่สัมผัสอกุศลเลยใครทำได้อย่างเนี้ยราสศดา,ศา,ศาจัพยากรณนว่าคนนั้นจะปรินิพันธ์ในปัจจุบันในอัตภาพเนี้ยก่อนตายปรินิพาน์แน่นอนเนี่ยพระองค์บอกวิธีไปและดังนั้นถ้าเราอยากจะปรินิพันธ์ในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่ความเพียร ทำยังไงให้จิตมันเป็นกุศลตลอด24ชั่วโมงทุกวินาทีทุกเซียววินาทีไม่สัมผัสอกุศลเลยปุ๊บเนี่ยโยงมปรินิพานแน่นอนตามการพยากรณ์ของพระศาสดาหรือกำลังมีความทุกข์แล้วอยากจะแก้ทุกข์ใช่ไหม,มเหมือนยศก,กุลบุตรเนี่ยลูกคนรวยเกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่า บอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลยตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยัสสา,ศาก็เลยเอสนใจนะมาขอฟังธรรมะหน่อยเพราะว่าประสบความทุกข์ในชีวิตของตัวเองไม่มีวิธีแก้